แต่ผู้ปกครองเราเนี่ยเสื้อแขนสั้นบ้าง ยาวบ้างใส่กางเกงขาสั้นบ้าง นะ และทีนี้ บ้านเราน่ะ ผู้ปกครองเรานี่ ร้อยละ ในเขตพื้นที่ของอำเภอโนนไทยนี่ ร้อยละเก้าสิบแปดร้อยละเก้าสิบเก้า ใช้สารเคมีหมด นะครับใช้สารเคมีหมด และทีนี้ถามว่าสารเคมีเนี่ย มันแพร่กระจายเข้าสู่ร่างกายเราได้หลายวิธีหลายทางไม่ว่าจะเป็นทางอากาศทางผิวดินเนี่ย เวลาเป็นพงเป็นแผลเราเดินไปไหนมาไหนเนี่ย มันก็เข้าแล้ว นะก็เสียสุขภาพ นะครับเสียสุขภาพเพราะนั้นเราก็อยากจะ อยู่ธรรมชาติก็ต้องเรียนรู้ นะครับต้องเรียนรู้ นะ มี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 ใคร ที่ไม่ทำเกษตรบ้างที่บ้าน มีไหม บ้านใครไม่ทำเกษตรมีไหม
รับจ้างอย่างเดียวมีไหมคะ
รับจ้างอย่างเดียว อ่า ร้านค้ามีไหม
ส่วนใหญ่
บ้านใครเปิดเป็นร้านค้า
เออไม่
นะ
มีอยู่
เออร้านขายของนี่ ก็สำคัญ นะครับบางทีบางร้านที่เราเข้าไปเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งของอันไหนที่มันควรจะอยู่ประเภทเดียวกัน แค่เราจัดของจัดสิ่งของวัสดุอะไรต่างๆอยู่ในกรอบในกลุ่มเดียวกันนั่นก็เป็นยุทธศาสตร์ของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เหมือนกัน นะครับตรงนี้ในสวนนี่ส่วนมากแล้วครูจะพึ่งตนเอง นะครับ ทั้งหมดสิบสามไร่นี่ จะดูเองแต่วันนี้นี่ นะครับ ก็ เดี๋ยวหลังจากปีใหม่ นะครับที่นี่จะเปิดเป็นศูนย์ อบรม นะ
อืม
แต่ถ้าใครจะมาเรียนรู้เรื่องเผาถ่านอบรมให้ฟรี แต่ต้องอยู่สองวันหนึ่งคืน
อืม
ถึงจะรู้เรื่อง
เดี๋ยวแถวบ้านหนองบัวค่ะเขาทำถ่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรวมกลุ่มกันมา
นะ เชิญ นะครับแต่เผาถ่านถังสองร้อยลิตรนะ เผาผ่านเตาผีผมไม่เอา นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากท่านผอ.และก็คุณครูด้วยจะแต่งงานที่นี่ก็ได้นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูคนแรกเลย
<laughs> นะนี่ช่างช่างก็เป็นช่างช่างตุ้ย
อันนี้อาคาร
คงกระพันอาคารแหล่งเรียนรู้
อ๋อ
นะครับ เพราะตะกี้ก็บอกแล้วว่าจริงๆแล้วมันจะมีจุดเรียนรู้ คือไอ้ตัวป้ายตัวอะไรต่างๆผมถอดออกหมด นะครับเดี๋ยวจะทำใหม่ นะครับทั้งหมดสิบกว่ารายการ นะครับก็ทำไปเรื่อย
ค่ะ
นะทำไปเหนื่อยก็พัก
ค่ะ
นะครับเหนื่อยก็พัก อ้าวเดี๋ยวจะไม่มีเวลาเหลือเวลาอีก
สิบนาที